เกมนี้เป็นเกมที่ที่สนุกนะแล้วก็เป็นเป็นเกมใหญ่แล้วก็เป็นเป็น เกมที่ทั้งคู่เนี่ย มีผลในการที่จะ ขยับอันดับหรือรักษาอันดับในอันดับที่หนึ่งใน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 วีคนี้นะเพราะฉะนั้นก็ทุกคนมาแล้วก็ทั้งสองทีมมาด้วยก็ด้วยความตั้งใจที่จะเอาชนะซึ่งกันและกันแล้วก็ด้วย tactical ด้วยอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นก็ต้องต้อง ชมเชยลูกทีมด้วยนะครับที่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรทำประตูได้ค่อนข้างเร็วในในช่วงครึ่งแรกแล้วก็รักษาผลงานแข่งขันไว้ ได้ตลอดแล้วก็ อย่างที่บอกว่า เราต้องการเล่นเกมที่มันมัน เขาเรียกอะไร pressing สูงเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยสภาพร่างกายเองทั้งสองทีมด้วยอพอนำแล้วเนี่ยโอเคก็ก็อาจจะทำให้นักเตะ ระวังมากขึ้นในการถอยมาเล่นในเกมรับมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีผล ดีก็คือเกม transition ที่เราสามารถโต้ขึ้นไปแล้วสามารถที่มีโอกาสสร้างสรรค์ได้เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเด็กก็ไม่ไม่คมพอในการที่จะเพิ่มประตูเพื่อความชัวร์และความแน่นอนในการรักษาผลงานการก็โอเค ได้ สองศูนย์ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ที่นักฟุตบอลเล่นด้วยสปิริตและเล่นด้วย เขาเรียกว่าความมีวินัยจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ต้องต้องต้องขอบคุณแล้วก็จริงๆท่าเรือครึ่งหลังเนี่ยทำได้ดีกว่าอยู่แล้วด้วย เขาต้องการประตูแล้วก็ด้วยการสร้างพื้นที่ขึ้นมาทำให้เราต้อง หลายๆคนถอยร่นลงไปเล่นเกมรับมันก็เป็นเรื่องของแท็กติกเรื่องแท็กติคอลเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ก็ต้องชมเชยที่ ชมท่าเรือทำงานในครึ่งหลังได้ดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคก็อาจจะไม่มีโชคอะไรเงี้ยก็ก็ ขอให้ ท่าเรือไปชนะเจ้เจียงให้ได้นะครับในในในวันพุธนี้อะไรเงี้ยก็ ส่งกำลังใจให้ ก็แน่นอนโค้ชทุกคนทำงานก็ต้องการผลการแข่งขันที่ดีแล้วก็บอลก็ต้องเน้นผลอยู่แล้วมันไม่มีใครอยากเล่น entertain แล้วก็ เขาเรียกอะไร เปิด พื้นที่ให้คู่ต่อสู้ได้ มีพื้นที่ในการเล่นซึ่งมันเป็นเกมในระดับเดียวกันคุณภาพเหมือนกันอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าใครได้ประตูแรกก่อนพอได้ประตูแรกก่อนมันก็จะนำมาซึ่งของความเขาเรียกอะไรเปลี่ยน tactical อยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าด้วย เขาเรียกอะไรแค่ทัศนคติของเด็กไม่ว่าจะเป็นทีมผมเหมือนกันต่อให้ทีมอื่นที่ที่เล่นแล้วได้ประตูนำเขาก็ต้องถอยอยู่แล้วอะไรเงี้ยในเรื่องของของเขาเรียกความ ความปลอดภัยในการเล่นอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้กังวลเรื่องนั้นเพราะว่าโค้ชทุกคนต้องการผลงานในการที่ดีในการที่จะทำผลงานแล้วก็รักษา หน้าที่ของตัวเองให้ให้ทำงานได้ได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ ตอบสนองแฟนบอลเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะชนะแบบไหนผมก็ก็ก็เชื่อว่ามันมันอยู่ที่ผลงานแข่งขันมากกว่าที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จ คือเรา เราไม่ได้มองตรงนั้นนะเพราะว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่ได้คาดการณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ว่า แบงคอกด้วยการเสริมตัวผู้เล่นด้วย การ เตรียมทีมน้อยกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย ตั้งสองฤดูกาลหรือฤดูกาลนี้ไม่มีใครคาดหวังว่า แบงคอกจะติด top four ด้วยซ้ำด้วยการเสริมทัพไม่ว่าจะเป็นท่าเรือ บีจีอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกทีมผมทำงานได้ดีแล้วก็มันก็อย่างที่บอกว่าเราทำฟุตบอลเน้นผลอยู่แล้ว <laughs> ถ้ามันไม่ได้ผลงานแข่งขันเราก็อยู่ไม่ได้ถูกไหมครับมันงั้นฟุตบอลมันก็ ต้องอยู่ที่เทคนิคและการทำงานให้ประสบความสำเร็จตามความคาดหวังของผู้บริหารแล้วก็แฟนบอลอยู่แล้วงั้นตรงนี้ เน้นผลการแข่งขันเป็นหลักอยู่แล้วครับ